เป็นรถแห่พรอีสานซาวด์ครับ วันนี้เป็นงานแต่งครับพี่น้องเขาจะเดินทางไป เขาจะเดินทางไปปทุมรัฐครับอ่าใจเกินร้อยเหรียญอยู่ร้อยเอ็ดปทุมรัฐครับเขาจะเดินทางไปจัดจัดจัดงานแต่งแล้วของเพลงพรอีสานซาวด์ วันนี้งานแต่งครับพี่น้อง คนกันหลายโอ้ วันนี้เป็นสองเป็นสองภาพผู้เมนไรครับเป็นสองพอเมนครับผมสิลง YouTube ให้เบิ่งครับ นี่ครับงานแต่ง ก็คืองานแต่งครับพี่น้อง
ในช่วงสับเปลี่ยนรูปแบบเสียงนะครับ
งานแต่งครับพี่น้อง สอง YouTube
นำทุกท่านนะครับเกิดต้องสายตาไปที่ทีมงาน
ภาพภูเมนไรครับพี่น้อง
บอลวิสักสาวมวยกลุ่มที่บางขวดครับ ในขณะนี้บรรยากาศของงานมงคลสมรสของน้องณัฐพล น้องท็อปนะครับแล้วก็วานันสยาพร
เข้ากับมางานแต่งมานี่
นะครับน้องปลามน้องท็อปกับน้องปลามตอนนี้บรรยากาศอยู่ในช่วงของ การผูกแขนนะครับจาก
วันนี้ก็มีมีรถแห่ครับเข้ากับสีไทยเบิ้งนี่ครับงานแต่ง
เพื่อนๆเราเพื่อนๆนะซึ่งบรรยากาศก็
อากาศงานโอ้คนก็หลายครับพี่น้อง
เต็มไปด้วยความน่ารักนะครับเดี๋ยวบนเวทีของเราขออนุญาต sound check หนึ่งผลงานเพลง
เข้ากับสี
ก่อนที่จะนำทุกท่านพบกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวบนเวทีในวันนี้แล้วนำ
ไทยเบิ้งอีกเทียนึงครับสวัสดีครับ